สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น map โรงแรมกันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบโรงแรมสไตล์หรูๆเลยนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วอาจจะซ่อนความสยองไว้ก็ได้นะคะ ทุกคน คือว่าแบบเนี้ยเล่นมาแบบบ่อยมากแบบบ่อยโคตรๆเลย แต่ว่าผ่านยากแบบบางทีอะไม่ผ่านเลยผ่านครั้งแรกก็เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าแมปกันเลยนะคะ อันนี้นะห้องเต็มแล้วชัวร์เลย เดี๋ยวเอาให้ว่าแบบเราจะเข้าห้องนี้นี่แหละ ไม่เปลี่ยนเป็นห้องไหนละ ทุกคนเชื่อป่ะว่าตอนท้ายๆอ่ะ จะเหลือแค่ไม่กี่คนเองเผลอๆเหลือเราคนเดียวด้วยซ้ำอ่ะ รอรอรอ เข้ามาดีเข้ามาเข้ามาเข้ามา แล้วเขาจะเอาช็อปมาไว้ตรงนี้เพื่ออะไรน่ะ แบบทำไมไม่เอาไปไว้บนมุมหัวเลยอะ ถ้าเอาไปไว้ตรงมุมมาดีมากเลยนะ คือว่ามันจะได้ไม่ต้องกดโดนไง เริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคน มาถึงเกมเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาบัตรกันเลยนะคะทุกคน บัตรของเราจะต้องติดต่อกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ทุกคน คือว่าเหมือนจะเป็นพนักงานต้อนรับนั่นแหละทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์ให้ด้วย เดี๋ยวเราเอาชั้นที่4เลยดีกว่านะคะ ทุกคน ห้อง 401 นะคะ ต้องกดชั้น4นะคะ ถ้าเกิดว่าเลขหน้าของห้องนะคะ เป็นเลขอะไรต้องกดชั้นนั้นเลยค่ะ เอา อีผู้หญิงนี่กดชั้น2เฉยเลย อ๋อ ห้อง203 โอเค งั้นเราชั้น4เดี๋ยวเราก็รอให้ผู้หญิงคนเนี้ยเสร็จก่อนแล้วกัน ปิดลิฟต์ดีปิดลิฟต์ปิดลิฟต์จะได้ไม่ต้องมีใครขึ้น กด โอเค ห้องแรกเลยอะทุกคน ห้อง401 ห้องแรกของชั้น4นะ ถ้าเกิดว่าเป็นห้องแรกของแมปต้องเป็น201หมายถึงห้องนั้นไม่ได้รวมอะไรเกี่ยวกับล็อบบี้นะ โอเค ถึงแล้ว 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 กด โอเค ห้องนี้จัดได้โคตรสวยแต่แบบ โอ้โห มีชั้นวางหนังสือด้วย ตรงนี้นะคะ เป็นชั้นวางหนังสือ แล้วตรงเนี้ย เป็นโคมไฟ เหมือนตอนที่เราไปพักที่เชียงรายเลยอะตอนนั้นใช่ไหมเราไปเที่ยวตอนปีใหม่อะแล้วเราก็ไปพักโรงแรมแต่แค่ว่ามันไม่มีมุมชั้นวางหนังสือแบบนี้ มันจะเป็นแบบ มีทีวี แล้วก็มีพวกลิ้นชักอะไรให้เราเก็บของ แล้วก็มีโคมไฟแบบนี้ด้วย อันนี้ตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ทุกคนมุมนะคล้ายๆกันเลย แต่แค่ว่ามันจะไม่มีไอ้ผนังกั้นตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นผนังกั้นแบบเนี้ย มันต้องเป็นที่ที่เราเคยไปล่าสุด ไปมาเมื่อ 2 เดือนที่แล้วก็คือตั้งแต่เดือนธันวา เราไปถึงที่นั่นอะต่อวันที่ 31 ธันวา ก็คือว่าวันพรุ่งนี้ก็จะปีใหม่แล้ว ได้แหละ ที่เราจำได้ เราอะไปพักอยู่ แถวแถวอยู่มันอยู่ในเมืองอะทุกคน ในเมืองแบบรถมันจะแบบสัญจรไปเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วประเด็นคือห้องพักแม่งอยู่ใกล้สนามบินด้วย พูดจริงนะ ไม่ได้รีวิวนะ ไม่ได้โฆษณานะ เพิ่มแสงหน่อยละกันพอดีแบบแดดมันไอ้นี่ แดดมันส่อง ทุกคนคือเราเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะทุกคน อาจจะแบบมีติดๆขัดๆบ้างก็ได้ คนเราไม่ใช่ว่าจะพูดเก่งทุกคนนะ ถ้าจะให้แบบพูดเก่งไม่ต้อง เป็นอะไรอะเป็นกระเทยเลย สัญญาณมาแล้วทุกคน
Attention please. There has been a report of an emergency.
ทุกคนถ้าเกิดว่าสัญญาณมาแบบนี้เราจะไม่
Calmly to the nearest exit
สามารถลงลิฟต์ได้นะ คะทุกคน
and leave the building immediately.
ต้องลงบันไดได้อย่าง เดียวนะ
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
ลงลิฟต์ไม่ได้ นะ โอเค
Attention please.
เสร็จล็อบ บี้
There has been a report of an emergency.
ใครก็ได้เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เปิด ลิฟต์
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
เปิดไม่ ได้ทุกคน เนี่ยมันเปิดไม่ได้แล้วว่า
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
โห ปุ่มแบบสีเขียว เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเข้ามาเข้ามา
Attention please. There has been a report of an emergency.
เข้ามา เข้ามา
Proceed calmly to the nearest exit
คนถ้าเกิดว่า
and leave the building immediately.
คนที่ไม่ตาย อาจจะวาร์ปเข้ามาในลิฟต์
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
ก็ได้เพราะว่ามันจะ มีปีศาจอยู่ในแมปนี้ด้วย ถ้าเกิดไม่ตายนะ อัดอยู่ รอไปนะคะทุกคน รอจนกว่าแบบประตูตรงเนี้ยมันจะเปิดอีกรอบนึงนะคะ แล้วมันจะเปิดให้คนที่อยู่ข้างนอกอะเข้ามา เอ้าแล้วกดชั้น4เพื่ออะไรเนี่ย กดชั้น4เพื่อ กดต่อให้กดตอนเนี้ยมันก็ยังไม่ขึ้นหรอก แต่ว่ามันจะขึ้นตอนไหนอยากรู้ปะ ตอนที่ว่าไอ้ผีตัวนั้นมาเลยมันจะขึ้นให้ โอ้โห มันขึ้นชั้น4เลยอะ ทุกคนอยาก ทุกคนถ้าเกิดว่าขึ้นชั้น4ทีเลยใช่ไหม อาจจะแบบตายก็ได้ เดี๋ยวอยู่ริมริมเลย อยู่ริมริมเลย ไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย อยู่ริมริมเลย ถามจริงนะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยใครเป็นคนโกดวะนั่น โอเค สวย ห้องเรา ห้องเรา โชคมันเข้าข้างจริงๆทุกคน ห้องเราด้วยซ้ำ อ่ะ ไป เข้า แขกรับเชิญทุกท่าน เข้าสู่ห้องที่ 401 นะคะ เดี๋ยว คือว่าห้องเนี้ยเราอะนอนอยู่คนเดียวเว้ย ข้างนอกนั่นคือเข้าไม่ได้ อ่ะ มามะ มามะ อ้าว อ้าว อ๋อ ขึ้นมานอนแล้ว วาร์ปให้ แบบเปิดไฟแบบเนี้ย เหมือนเป๊ะๆเลย เหมือนตอนที่เรานอนอยู่ที่เชียงรายเลย แต่ว่าข้างหน้าของเรานี่ก็จะเป็นวิวสวนมะพร้าวนะ เพราะว่าเราอะอยู่สมุทรสงครามนะ ไม่ใช่เขตปริมณฑลนะ สมุทรสงครามก็เป็นเขตปริมณฑล เอ้ย สมุทรสาคร สมุทรสาครก็เป็นเขตปริมณฑล แต่ว่าก็ปลูกมะพร้าวเหมือนกัน ถ้าทุกคนรู้จักร้านไอ้เนี่ย ร้านขายเค้กอะ ไส้มันจะเป็นไส้ครีม แล้วมันก็จะมีมะพร้าวอยู่ในนั้นด้วย ถ้าเกิดว่าใครกินเค้กที่สมุทรสาครบ่อยอะนะ โอ้ไปเถอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนฉากจบอะครอบครัวเนี่ยก็จะมาช่วยเราออก ช่วยหมายถึงว่าช่วยให้เราออกจากไอ้โรงแรมสยองสยองนี้นะ อาจจะเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันไม่รู้จะพูดว่าอะไรอะ ก็พูดความจริงนะทุกคนไม่อยากจะแก้ตัว ว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอะ ว่าปกติเวลาเราเล่นเกมมาเราก็ไม่ได้สร้างอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ แล้วแบบเล่นเกมแบบเงียบๆเงียบๆเราขนาดเพลงยังไม่เปิดเลยอะไม่เปิดด้วยตอนเล่นเกมไม่ได้แบบสร้าง ไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ได้พูดประกอบฉากอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็พอพูดได้แหละ ภารกิจต่อไปมันจะให้เราลงอ่ะ มันจะให้เราลงไปที่ชั้นล็อบบี้อีกรอบนึงนะคะ แล้วเมาถ้าเกิดลงไปอ่ะมันจะไม่ใช่ล็อบบี้แต่มันจะเป็นล็อบบี้ในอีกมิติหนึ่ง ต้องลงลิฟต์เท่านั้นนะทุกคน เข้ามาเข้ามา จะได้กด โอเค เอาผู้หญิงคนนี้ลอยทุกคน ร้อนมากแบบ เขาแบบลอยขึ้นไปแต่ไปอยู่บนชั้นด่านฟ้า ตรงชั้นล็อบบี้ไม่ชอบต้องจะขึ้นไปที่ด่านฟ้า อันนี้จะเป็นด่าน obby นะทุกคน obby ซึ่งถ้าเกิดว่าล่ะเราอะโดนพื้นอะ ถ้าโดนมากกว่า2รอบอะตายแน่ๆเผลอๆนะ2รอบก็ตายแล้วอะ ต้องโดนได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคน ถ้าเกิดว่าโดนครั้งเดียวอะลดเลือดของเราเนี่ยลดไปเหลือแค่ครึ่งหลอดอะแต่ครึ่งหลอดเหมือนไอ้ผู้ชายคนเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครออปปี้ไม่เก่งก็อาจจะไม่รอดนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน กำลังชิวฮะ เปิดทางดิ เออ แหละไป อุ้ยโดนแล้วว่ะทุกคน ฮะ อุ้ย โดนแค่ครั้งเดียวดีนะ ทุกคนเราไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอ่ะ เพราะว่าเราใช้แสงแบบ แสงน้อยนะคะ เร็วหน่อย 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 ทุกคนแถมเลือดมันไม่เพิ่มให้ด้วยนะ เป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะ เปิดประตู เปิดดิ เออ แล้วมันเข้ามาแล้วมันก็จะเจอศพผู้หญิงนอนตายสยองนะคะ มีเราคนเดียวที่รอดได้เว้ย โอ้เหลือเราคนเดียวเลยอะ แต่ก็ดีอยู่นะทุกคน เหลือแค่เราคนเดียว เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีใครแบบมานั่งแย่งเรา เวลาเราจะกดโทรศัพท์ใช่ไหม มันจะชอบมีคนมาแย่งเรากดโทรศัพท์ ทั้งที่ว่าเราอยากจะไปกดเอง กดโทรศัพท์ใช้ล็อบบี้แบบโทรหาความช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ย เร็ว ไปที่ลิฟต์ ไปที่ลิฟต์ อันนี้คือลิฟต์นะคะทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไม่ใช่ประตูทางออกนะ ไม่ใช่ทางหนีไฟนะ เร็ว ไปที่ เปิดดิ เปิดให้ไป โอ เค อ่ะจริงๆแล้วแมปเนี้ยมันมีมาตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วทุกคน แบบเป็นปีๆแล้วอะ ไม่รู้นะพศอะไร เพราะว่าเราไปดูพี่แป้งซีบิงเล่นมาทุกคน มันขึ้นว่า3ปีที่แล้วอะคลิปของพี่แป้งอะ เอาแล้วมันไม่เปิดให้ด้วย มันแบบมันใจร้ายนะ มันไม่ยอมเปิดให้อะ โอเค เปิด เดี๋ยวซูมเข้าหน้าจอก่อนนะ เพื่อที่ว่าด่านออปปี้ถัดไปเราจะได้มองเห็น ทุกคนชั้นเนี้ยจะ ชั้นต่อไปจะชอบมีคนหล่อนมากเลยนะ ว่าต้องกดชั้นอะไรอ่ะ ต้องกดชั้นอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนอังกฤษนะ จะงงว่าต้องกดชั้นอะไร ถ้าเกิดว่าคนอ่านอังกฤษออกก็จะรู้ว่าต้องกดชั้นอะไร ทุกคนถ้าเกิดว่าใครขึ้นลิฟต์ในชีวิตจริงอ่ะ ก็จะรู้ว่ามันจะแบบมันจะไม่เสียวนะ แต่ว่ามันหนึ่งมันจะมีแรงเคลื่อนที่ดันเราขึ้นไป เพราะว่าลิฟต์มันเคลื่อนที่เนาะ มันก็เหมือนมันดันเราขึ้นไปอ่ะ แต่เราขึ้นไปนะเผลอๆใครที่ไม่ชอบอะไรที่มันเคลื่อนที่แบบเคลื่อนที่อะไรสะทกสะท้านกับตัวเราอ่ะ ก็จะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมันน่ากลัวอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ายังไงลิฟต์อะก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ประจำทุกวันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครทำงานที่ออฟฟิศแบบตึกสูงๆเหมือนตึกคาสิโนอะนะ ทุกคนรู้จักปะตึกคาสิโนอะ เฮ้ย ขึ้นไปดี คนไม่เห็นอะไรเลยอะ แต่เราก็ไม่ยอมห้ามแสงเลยเนาะ โอเค รอด รอด เปลี่ยนมุมบ้าง หันหน้าเข้าจอทีวี แต่ละ นอนชิวๆเลยทุกคน ตรงเนี้ยประตูเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะทุกคน มันจะเหมือนว่ามันล็อกมาจาก ห้อง มันจะล็อกมาจากข้างนอก มันเหมือนมันกำลังบอกว่าไอ้ประตูเนี้ยมันเป็นทางหนีไฟเว้ย แล้วมันก็บอกว่ามันโดนล็อกมาจากข้างนอก โห ทำไมถึงไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวซูมออก ซูมออกก่อน เดี๋ยวเจอหนู จะโดนหนู ซูมออกก่อน ตรงเนี้ยไม่ใช่ อาจจะ โอ้โห เจ๊ อุ๊ย มาผิดทางทุกคน มันมีหนูสองทางเลยอะ ทางนี้มันทางที่เราเข้ามา ต้องเป็นทางนี้เหรอ ซึ่งเราอะคิดว่า มันต้องไปทางไหน เนี่ยไม่ใช่ โอ้ เฮ้ยมันมาแล้วทุกคน มันจะมาแล้ว ถึงไอตัวประหลาด นี่ไง มาแล้วทุกคน วิ่ง หนีหนีหนี เราต้องหนีมันในวงกว้างนะทุกคน เราจะหนีมันวงแคบไม่ได้เลยนะ ก็เพราะอย่างเงี้ย โอเค รอดรอดรอด โอ้โห แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้ มันก็ให้ทางซะ โอ้โห นึกว่ากูเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ว่าจะแบบเหยียบอะไรก็ ไม่ร้อนไม่รู้สึกเนาะ ก็ต้องมีความรู้สึกบ้างแหละ มันไม่ค่อยมาทางนี้เลยอะ ไอ้วงล้อเมื่อกี้เนี่ย ไอ้จุดๆน่ะ เมื่อไหร่จะมีคนมาช่วยเราตอนนี้เลือดมันเหลือน้อยมากเลยทุกคน โอ้เกือบ เรารู้ว่ามันยังไงมันก็ต้องเปิดวงอยู่ดีไหม อุ้ย สวย สวยที่เปิดไฟทางนู้น เอ้ย ต้องที่ว่าเพิ่มไฟทางนู้น โอ้ แต่โดนกูด้วยเนี่ยเป็นไง ใส่จะไม่รอดว่ะ อุ้ย โอ้ ทุกคน แล้วประเด็นคือทางมันเปิดให้แล้วว่า ทางมันเปิดให้แล้วแต่มันไปไม่ได้อ่ะ โอ้จบกันเลย ถ้าเกิดว่าฉากสุดท้ายก็เป็นแค่ฉากตอนช่วยเหลือแค่นั้นเอง มันจะมีตำรวจอยู่ข้างล่างนะ ถ้าใคร ทำไมมันเล่นไม่ผ่านวะ แบบมันเลือดน้อยอ่ะ แล้วอยู่ดีๆคือตายได้ยังไงอ่ะ ทางที่ก็ไม่ได้มีอะไรมาโดนด้วย แล้วอยู่ๆก็ตายอ่ะ คืออะไรอ่ะ อยู่ๆมันก็ตาย เออทุกคนตายก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็เคยเล่นผ่านมาแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการโล่แล้วอะ แต่น้อยเราก็แค่มาเล่นให้ทุกคนดูเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย